เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณใช้คำว่าขอบพระคุณเลยนะครับอย่างสูงเพื่อนๆพี่ๆน้องเข้ามา เขาเรียกกดไลค์ให้กดแชร์ ก็เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆแบบนี้อย่างสูงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆพี่ๆน้องส่งเหรียญเข้ามาจำหน่ายมีการซื้อขายกันบ้างตอนนี้ก็กำลังเดินทางมาอีกหลายเหรียญนะ แล้วก็ยังมีอีกหลายแบบหลายลักษณะ ที่ครูโด่ง ปฏิเสธไปก็ต้องบอกว่ามีหลายครั้งที่บางทีเพื่อนๆพี่ๆน้องอาจจะใช้คำว่าราคาสูง ก็ตกลงราคากันไม่ได้ก็เป็นเรื่องปกติเนาะปกตินะพอครูโด่งซื้อก็ถ้า มันอาจจะไม่ถูกใจเพื่อนๆพี่ๆน้องก็สามารถนำไปขายที่อื่นได้นะครับแต่ว่าเราก็จะพยายามใช้ราคาที่เราพอสู้ไหวนะครับ คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะมาใช้คำว่าประกาศรับซื้อ ก็ได้นะครับอีกครั้งหนึ่งสำหรับเหรียญนี้ต้องบอกว่าเหรียญนี้ที่ครูโด่งประกาศรับซื้อครูโด่งมองว่าเอาง่ายๆนะครูโด่งมองว่าราคา ยังพอสามารถ เล่นได้ในปัจจุบันนะครับยังพอสามารถเล่นได้และถ้าเกิดใครมีนะครับแล้วก็ต้องการ ขายจำหน่ายดูเพียงแค่ปีพุทธศักราชเท่านั้น ครูโด่งก็รับซื้อนะครับแล้วก็รับซื้อจำนวนเยอะไม่อั้นด้วยสำหรับเหรียญนี้แต่ก็ขอให้มีหลายๆเหรียญหน่อยนะ เดี๋ยวลองเข้ามาดูข้อมูลนะครับถ้าเกิดใครมีก็สามารถติดต่อมาที่ดูด้านล่างนะครับโด่ง SC 2375เป็น LINE ID หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin มีจริงเรารับซื้อจริงแน่นอน สำหรับเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อใช้คำว่าอีกครั้งหนึ่งก็คือเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2541 หลายคนยังไม่ทราบนะครับว่าเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2541 มีราคานะครับมีราคาสูง เหรียญปี 2541 เหรียญนี้พศนี้ ครูโด่งต้องการจำนวนมากนะครับคือยังไม่ได้ซื้อขายนะครับยังไม่ได้นำมาเอาไปขายแต่ซื้อเก็บไว้วันหน้าถ้ามีราคาสูงขึ้นกว่าปัจจุบันก็ถือว่าโชคดีของครูโด่งไปแต่ถ้าเกิดราคาต่ำกว่า ก็เศร้าใจไป เหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงวันนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทปี 2541 จำนวนการผลิตนะครับ 980,000 เหรียญ เหรียญนี้พ.ศ.นี้ ต้องการนะครับเหรียญหนึ่งครูโด่งให้50 บาทถึง70 บาทต่อ1เหรียญ50 บาทถึง70 บาทต่อ1เหรียญนะครับ ปี 2541 แต่ถ้าเกิดใครคิดว่า มีแล้วเฮ้ยขายคนอื่นก็ได้มีราคาสูงกว่าหรือจะเก็บไว้เราก็ไม่ได้ว่ากัน อย่างที่บอกนะครับครูโด่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่จะได้เข้ามาศึกษาวิเคราะห์กันเนาะก็ลองดูเผื่อเป็นประโยชน์คลิปนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าเฮ้ยครูโด่งประกาศแล้วไม่รับซื้อเนี่ยจริงๆนะคลิปเนี้ยครูโด่งทำตั้งแต่ยังไม่มีราคานะบอกให้เก็บไว้นะครับวันหน้าจะมีราคาพอจาก10 บาทหน้าเหรียญก็ขึ้นมาเป็น20 บาท30 บาท50 บาทก็มาเรื่อยเลยนี่ครับผมไม่ต้องห่วงนะครับว่าเราไม่รับซื้อจริงเพราะเราเก็บเอาไว้ อย่างที่บอกปลดเกษียณก็อาจจะไปนั่งขายเหรียญนี่แหละ เอาง่ายๆเลยนะครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.